ตอนถนนพระรามที่ห้า
ที่นี่ที่ไหนน่ะสีสวัสด
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร
ที่นี่ที่ไหนน่ะสีสวัสด
ถามจังเลยวิเชียรมาศไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ย
ก้าวแต้มรู้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้นี้น่ะก็คือสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนาเดิมเป็นพระราชอุทยานส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ห้าแล้วนี่ก็พระราชวังดุสิตและพระตำหนักจิตรลดารโหฐานสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในรัชกาลที่หก
ถนนเส้นนี้ผ่านแต่ตึกสวยๆนะ
ก็ใช่นะสิแต่เดิมถนนพระรามที่ห้ามีชื่อว่าถนนลกเป็นถนนที่รัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นถนนในโครงการถนนอำเภอดุสิตที่ได้ทรงริเริ่มขึ้นพร้อมกับการสร้างพระราชวังดุสิตชื่อถนนลกเป็นภาษาจีนลกเป็นหนึ่งในสามของนิมิตมงคลหรือสิ่งที่เป็นมงคลตามคติของจีนคือฮกลกซิ่วถนนเส้นนี้เริ่มตั้งแต่ถนนลูกหลวงแขวงสวนจิตรลดาเลียบคลองเปรมประชากรเรื่อยไปตัดกับถนนพิษณุโลกถนนศรีอยุธยาถนนราชวิถีและถนนสุโขทัยข้ามคลองสามเสนเข้าสู่พื้นที่แขวงถนนนครชัยศรีตัดกับถนนนครชัยศรีถนนอำนวยสงครามถนนเศรษฐศิริและสิ้นสุดเมื่อไปตัดกับถนนทหารที่สี่แยกสะพานแดงต่อมารัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อถนนลกเป็นถนนพระรามที่ห้าเพราะมีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังดุสิตและถนนสายนี้ขึ้นจ้ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ป้อมตำรวจอะไรกันแค่นี้ก็ไม่รู้จัก
ป้อมตำรวจ
แค่ถามเล่นๆเท่านั้น
โถเอ้ยเก้าแต้ม
โธ่เอ้ยเก้าแต้ม
แล้วพบกันใหม่นะคะ